หรอ
โอเคครับวันนี้ผมจะมาสอนปลดแบนนะครับก่อนแรกนะครับเราต้องมีดิสใหม่นะครับนี่นะแล้วก็
เธอนัวลงมาเนาะ <laughs>
มีโปรแกรมปลดแบนนะครับแล้วก็คีย์มานะครับ
เธอรักเขาไหม
นี่นะครับก่อนแรกแล้วกดWindows R นะครับ แล้วก็ percent app data นะครับแล้วก็ลบ citizen x ตานี่ผมไม่มั่นใจนะครับว่าจะลบหรือไม่ต้องลบหรือไม่ลบครับแต่ผมลบแล้วกันนะ
ไม่เชื่อ
แล้วก็กด app data นะครับกดอันแรกแล้วก็ลบตัว D อันยาวๆนะครับ
ฟิวอี น่ารักจริง
แล้วก็ออก Steam นะครับแล้วก็ออก
น่ารัก
Discord ด้วยนะครับ
น่ารักมานอนด้วยกัน
นี่นะครับออก Discord ด้วยเนาะ เฮ้ยเมาส์หลอนนะ นี่นะครับแล้วก็เข้ารหัสเลยนะ อ๋อ อ๋อ นี่นะครับเข้ารหัสนะเมื่อกี้ผมเข้าเพจเนาะ แล้วก็เข้า FiveM แล้วก็ต้องมีรหัส Rockstar ด้วยนะครับ ก็รหัส Rockstar ใหม่นะครับ ที่ไม่เคยเข้าเลยนะครับ หรือว่าที่แบบไม่เคยโดนแบนเนาะ นี่นะครับอันนี้ก็เคยได้นะครับไอ้ยังดิเดี๋ยวลอง test ก่อนนะครับ test เข้า FiveM กันนะ
ฉันฟังเธอบ่น เรื่องราวที่มันเลวร้าย
อ้าวใครเดี๋ยวเข้าใหม่เนาะ
เธอบอก ฉันยังคงเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ ไม่ได้บอก ออกไปให้เธอได้รู้ ว่ามันเธอ
นี่นะครับเดี๋ยวลองเข้าเซิร์ฟ test ดูเนาะ
ใช่หรือเปล่า
นี่นะครับถ้าเคยแบบนี้คือได้แล้วนะครับเนาะถ้าเข้าเซิร์ฟได้ก็คือได้แล้วนะครับ แล้วผมรับปลดแบนนะครับเดี๋ยวลิงก์ดิสเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจก็กดเข้าดิสมาได้นะครับไปแล้วครับไว้เจอกันครับ